ข่าวด่วน การใช้บริการทางการเงินอาจถูกขัดขวางในเวลาอันร้อนแรง 4 ธนาคารใหญ่ของประเทศไทยประกาศปิดระบบการใช้บริการในเวลา 6 ชั่วโมงเต็ม ซึ่งรวมถึงแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมดข่าวสารนี้อาจสร้างความสะดุดให้กับผู้คนที่มีธุรกรรมการเงินที่จำเป็นต้องทำในวันนี้ แต่ทราบทีเพียงว่าการปิดระบบนี้เป็นเพื่อปรับปรุงระบบและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการในอนาคต แต่ทำไมถึงต้องปิดระบบ การปรับปรุงระบบเป็นเรื่องปกติของธนาคารเพื่อให้บริการที่ดียิ่งขึ้น แต่การปิดระบบในเวลาที่ยาวถึง 6 ชั่วโมง จึงเป็นประเด็นร้อนแรงที่อาจสร้างความไม่สะดวกให้กับลูกค้าดังนั้น การปรับปรุงระบบในเวลาที่เหมาะสม และการแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งธนาคารต่างๆ ก็ได้ประกาศรายละเอียดดังนี้ ธนาคารกรุงเทพ ปิดระบบชั่วคราวในเช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1-7 นาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถใช้บริการธุรกรรมได้ในช่วงเวลานี้ทั้งผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้งและบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.ปิดระบบ ATM CDM เพื่อปรับปรุงในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1:30 น.ถึง 3:30 น.ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ปรับปรุงระบบโมบายแบงกิ้งและอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 0:30 น.ถึง 6 นาฬิกา ธนาคารเกียรตินาคินภัทรปิดระบบเพื่อปรับปรุงในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 8-9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23-4 นาฬิกา ข้อมูลเพิ่มเติม ธนาคารต่างๆ ขอแนะนำให้ลูกค้าวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สะดวก ธนาคารกรุงเทพแจ้งผ่านทาง KBank Live ว่าการปิดระบบจะส่งผลกระทบต่อการใช้บริการฝากและโอนเงินผ่านช่องทางของธนาคารกสิกรไทยในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1-5 นาฬิกา แล้วคุณคิดว่าการปิดระบบนี้เป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายถึงการปรับปรุงระบบของธนาคารในเวลาที่ยาวนี้ และแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการทำงานที่ดีที่สุดสำหรับธนาคารในการปรับปรุงระบบในอนาคต